สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Soncom Easy กันเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ โฟลเดอร์นะคะ จะเป็นการจัดแบ่งเนื้อที่ที่จะใช้ในการจัดเก็บข้อมูลของไฟล์ที่เกี่ยวข้องกันไว้ด้วยกันนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะดวกในการค้นหานั่นเองนะคะ ใน Windows นะคะ จะแทนโฟลเดอร์ด้วยไอคอนดังรูปนะคะ ขั้นตอนการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ หนึ่ง ให้เราเข้าไปยัง Drive หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการที่จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ ให้เรามาคลิกที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วเลือก Document นะคะ เราจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ My Document นะคะ จากนั้นคลิกขวาพื้นที่ว่างนะคะ แล้วเลือก New ค่ะ แล้วเลือกโฟลเดอร์นะคะ ก็จะปรากฏไอคอนโฟลเดอร์ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เราพิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ใหม่ได้เลยนะคะ จากนั้นเมื่อเราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วก็ให้เรากดปุ่ม Enter ค่ะ เราก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่พร้อมชื่อที่เราตั้งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือชื่อโฟลเดอร์นะคะ ให้เราเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการเปลี่ยนชื่อนะคะ คลิกขวาที่โฟลเดอร์ของเรานะคะ จากนั้นไปที่คำสั่ง rename นะคะ ก็จะขึ้นช่องให้เราเปลี่ยนชื่อนะคะ เราก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะ เราก็กด enter นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการแล้วนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนชื่อไฟล์ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ซึ่งเราก็สามารถปฏิบัติได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ